สมเด็จวัดสะตือ มีทุกพิมพ์ทรงที่สมเด็จโตสร้างคือหลักฐานที่น่าเชื่อถือ พระสมเด็จกรุวัดสะตือเป็นพระที่บรรจุในองค์พระพุทธไสยาสน์และพระเจดีย์ซึ่งก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ก่อนที่เจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตจะมรณภาพหนึ่งปี การสร้างองค์พระพุทธไสยาสน์ในครั้งนี้ก็เพื่อระลึกถึงโยมมารดาของท่านเอง โดยได้มาทำการก่อสร้างพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนปางพุทธไสยาสน์ณหมู่บ้านที่ถือกำเนิดที่วัดท่างาม ปัจจุบันคือวัดสะตือ ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งพระนอนใหญ่มีขนาดยาว ห้าสิบสอง เมตร กว้าง เก้า เมตร สูง สิบหก เมตร องค์พระโปร่ง ซึ่งใช้เป็นที่บรรจุพระไว้ภายใน พระสมเด็จกรุวัดสะตือถูกค้นพบเมื่อจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาเปิดทองพระนอนวัดสะตือ ซึ่งเวลานั้น พระนอนอยู่ในสภาพทรุดโทรมมาก จึงบัญชาการให้กรมโยธาเทศบาล ได้จัดการปฏิสังขรณ์พระนอนใหม่ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จึงได้พบพระสมเด็จพิมพ์ต่างๆบรรจุอยู่ แต่ด้วยในสมัยนั้นพระสมเด็จวัดระฆังยังไม่ได้เป็นที่นิยมโดยทั่วไปเยี่ยงในปัจจุบันนี้ จึงไม่ได้เป็นข่าวใหญ่โต และไม่ได้มีผู้สนใจอยากได้พระสมเด็จที่ถูกพบดังกล่าว พระสมเด็จที่ถูกค้นพบในขณะนั้นจึงได้มีการแจกจ่ายเฉพาะในกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบูรณะในขณะนั้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีชื่อเสียงในสมัยนั้นเท่านั้น และต่อมาพระชุดนี้ ที่ก็ได้ตกทอดสู่ทายาทและมีการนำมาเปิดเผยในเวลาต่อมา พระกรุนี้ได้ถูกนำออกจากกรุเป็นจำนวนมากเมื่อผ่านมาไม่กี่ปีนี้เอง ราวพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อมีการบูรณะองค์พระเจดีย์ที่อยู่ภายในวัด ตั้งอยู่ทางด้านเหนือของพระพุทธไสยาสน์ริมแม่น้ำป่าสัก และปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมื่อมีการบูรณะองค์พระพุทธไสยาสน์อีกครั้ง การเปิดกรุในครั้งหลังสุดนี้ได้มีการสำรวจพระพิมพ์ต่างๆที่บรรจุอยู่ภายในองค์พระพุทธไสยาสน์ ซึ่งมีมากมายหลายพิมพ์ด้วยกันดังนี้ คือ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ปรกโพ พิมพ์ยอดขุนพล พิมพ์ไสยาสน์ พิมพ์วัดเกตเจ็ดชั้น พิมพ์เล็บมือ และพิมพ์สามเหลี่ยม นั่นคือจำนวนพิมพ์ขององค์พระที่เปิดกรุจากวัดสะตือแห่งนี้ ซึ่งหากพิจารณาแล้วท่านจะพบเห็นการเชื่อมโยงบางสิ่งบางอย่างของแม่พิมพ์ ที่ไปพ้องกับพิมพ์ต่างๆที่สมเด็จโตสร้างไว้ในสามวัดแทบทั้งสิ้น ดังรายละเอียดต่อไปนี้ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์ พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ปรกโพ ล้วนแล้วแต่มีพุทธลักษณะองค์พระพิมพ์ทรงเหมือนกับพระพิมพ์ต่างๆ จากวัดระฆังแทบทั้งสิ้น ชนิดที่แยกไม่ออกเลยทีเดียว พิมพ์ยอดขุนพล พิมพ์ไสยญาติก็พ้องกับพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม กรุเจดีย์เล็กอย่างไม่น่าเชื่อ พิมพ์วัดเกตชัยโยเป็นแบบเจ็ดชั้นนิยม ซึ่งหากเทียบกับวัดเกตแท้ๆแทบจะหาความแตกต่างไม่เจอเลย พิมพ์เล็บมือกับพิมพ์สามเหลี่ยมนั้นเป็นพิมพ์ที่แปลกแยกออกมาจากสามวัด คือวัดระฆังก็มีพิมพ์เล็บมือแต่ไม่มากและไม่เห็นบ่อยนัก แต่มีที่วัดสตือเยอะมาก เข้าใจว่าเป็นพิมพ์ที่สร้างเพื่อบรรจุในวัดสตือโดยเฉพาะ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระที่ปั๊มแล้วไม่สมบูรณ์ จึงได้นำมาแก้ไขตัดขอบที่ไม่สมบูรณ์ออก เหลือเพียงซุ้มครอบแก้วเป็นพิมพ์เล็บมือ และตัดเอาเฉพาะองค์พระเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมเพื่อบรรจุกรุวัดสตือโดยเฉพาะ ทั้งหมดนั้นคือการพ้องพิมพ์จำนวนกว่าสิบพิมพ์ ระหว่างวัดสตือกับพระสามวัด คือวัดระฆัง บางขุนพรหมและวัดเกต ที่สมเด็จพุทธาจารย์โตสร้างพระเอาไว้ นับเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่เชื่อมโยงได้ว่า พระสมเด็จวัดสตือนั้นถือกำเนิดขึ้นจากการสร้างและทันยุคของสมเด็จโตอย่างแน่นอน